สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็อ่านเล่นๆไม่มีอะไรมาก วันจันทร์ผมก็ไปโรงเรียนแล้ว เพราะว่าไปอยู่ประจำเลยเอ้ยประจำเลย ดูเล่นๆดีกว่า ไม่มีอะไรทำอ่ะ อาจจะเล่นไหมครับ แต่เสือกเล่นไม่ได้ ลองดูสิ ได้ไหม คนแม่งเต็มสัตว์เห็นปะ คนเยอะอะ เล่นเฟสดีกว่า ดู Dragon City ดีกว่า ใครสนใจอยากเล่นเดี๋ยวผมจะลิงก์ไว้ให้ดูเฮ้ย ลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเค แป๊บนึง เอ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว
โปรดอย่ามองคนอื่นนอกจากฉันนะ
มันตีอ่ะ
มองแค่ฉันนะ
พ่อ
อย่าหวั่นไหวกับคำพูดของคนอื่นมองกับฉันนะ ต้องเชื่อฉันนะ ถ้างั้นเรามาเกี่ยวก้อยสัญญากันดีกว่า
กูไม่สัญญาไอ้เหี้ย
สัญญานะว่าจะไม่ทิ้งฉันไว้คนเดียว ชโย 1 บวก 1น่ารักเปล่า2 บวก 2น่ารักเปล่า3 บวก 3น่ารักเปล่าน่ารักเปล่าน่ารักเปล่า
น่ารักเหี้ยเลยวะสัตว์
4 บวก 4น่ารักเปล่า
อีชะนีหน้าเหี้ย
5 บวก 5น่ารักเปล่า6 บวก 6 จูบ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 น่ารักเปล่าน่ารักเปล่า
จูบเหี้ยเลยกูไม่จูบหน้ามึง พ่อง สัตว์เอ้ย หาวะ ขอแป๊บ อ๋อมาแล้ว ผมก็แค่เวล22เอง ไม่เท่าไหร่หรอกกาก ยังไม่ได้เพกาซัสเลย อ่อนมะล่ะ ยังไม่ได้เลย ช่างมันแม่ง ผสมรู้สึกไม่ได้โอ้ แล้วกูจะต้องตายอย่างอนาถแล้วเนี่ย <coughs> ตอนตามยังไม่ได้อ่านเลยเนี่ย ไม่มีเวลา ช่างแม่ง โอเคสำหรับวันนี้ขอดูก่อน นี่คลิปกี่คลิปวะ3 6 9 10 11 11คลิปเองอ่ะ <coughs> ใครแม่งรับสมาชิกวะขอบใจมาก โอเค ใครวะ สงสัยเพิ่งมาดูเก็บน้องหมาเลี้ยงของตัวดิ เอ้ย อ้าว อีหอกหัก อันนี้กูเล่นดีกว่า โอเค <coughs> สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ อะไรวะ อุ๊ปัญญาอ่อน ใครเล่น C9 ก็บอกผมด้วยกับฟอร์คายแล้วก็ Don't Starve แล้วก็เกมปลาทองแล้วก็เชี่ยแล้วช่างแม่ง ปังย่า ใครแล้วก็เกมเศรษฐีด้วยใครอยากเล่นก็บอกมาครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่น ด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวขอจบเพลงเท่านี้ครับ สวัสดี